รัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ระหว่างวันที่ 1-6 ธันวาคม 2563 บริเวณถนนสนามชัย สวนสราญรมย์และมิวเซียมสยามกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดนิทรรศการและการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมหลากหลายเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมถึงเฉลิมฉลองวันชาติและวันพ่อแห่งชาติดังนี้นิทรรศการอัครศิลปินเผยแพร่พระเกียรติคุณพระมหากรุณาธิคุณในด้านศิลปวัฒนธรรมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นอัครศิลปินของชาติด้วยการนำเสนอพระอัจฉริยภาพ 9 ด้านได้แก่จิตรกรรม ประติมากรรม วรรณศิลป์ การถ่ายภาพ วาทศิลป์ นาฏศิลป์และดนตรี ดุริยางคศิลป์ หัตถศิลป์และงานออกแบบ สถาปัตยศิลป์ นอกจากนี้ตลอดการจัดกิจกรรมมีการแสดงขับร้องการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์การแสดงศิลปวัฒนธรรมจากศิลปินแห่งชาติศิลปินศิลปาธรศิลปินพื้นบ้านศิลปินร่วมสมัยและการแสดงดนตรีจากยุวศิลปินที่มีความสามารถทั่วประเทศ และจัดริ้วขบวนพาเหรดเรื่องราวชาวไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารบอกเล่าเรื่องราวของชาวไทยทุกภูมิภาคทุกชาติพันธุ์ทุกศาสนาที่อาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารอย่างผาสุกมีความสงบร่มเย็นด้วยพระบารมีพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผ่าน6ริ้วขบวนอย่างยิ่งใหญ่จากนักแสดงมากกว่า200ชีวิตดังนี้ล้านนาภิวัฒน์ร่มพระบารมีสยามภักดีภิรมย์รัตน์ถิ่นทักษิณาธรวัฒนธรรมอีสานสามัคคีคุณากรชุมชนน้อมนำมโนภักดิ์รวมใจจงรักนิรันดรและได้จัดการแสดงทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวไทยชุดบุปผาสักการะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยนำบุปผาดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์มงคลของแต่ละภาคได้แก่ภาคเหนือฟ้อนขันดอกภาคกลางระบำร่มฉัตรภาคใต้รำตาลีบุหงาและภาคอีสานฟ้อนมาลัยข้าวตอกมาสร้างสรรค์เป็นชุดการแสดงรำถวายเครื่องบูชา การจัดกิจกรรมประสบความสำเร็จในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันงดงามจากทุกภูมิภาคก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยและที่สำคัญยิ่งยังได้เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้ประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาและนำไปเป็นแบบอย่างให้ยึดมั่นในการปฏิบัติดีทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป